สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เปิดออกมาก็เห็นแนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง เข้าปุ้นยุบ นึ่งกะหล่ำ อันนี้ป่นปลาแห้ง ซุปเห็ดขาวพี่น้องเอ้ย โอ้ ซุปไม้ใส่น้ำพี่น้อง อันนี้หมกหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย ป๊าด มีแต่ของแซ่บๆ พี่น้อง หมดจอมากินเด้อพี่น้อง ไผอยากกินกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าจ้า ตัวนี้แต่แซ่บพี่น้องเอ้ย โรยหน้าด้วยถั่วดินพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าว กราบสบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อยากแฮงพี่น้อง อยากแฮง ตำบักหุ่ง ป่นเขียดเนาะ ป่นเขียด
ป่นเขียดแห้ง
ผ้าไง
บ่ เอาผ้าเอากู
หาจุกงามเด้อ จุกงาม
ยกออกหมดแน่ เขาเอา เขาขึ้นเนาะ คือจังหางแม่มึงเหรอ สวัสดีพี่น้อง สิไปหาขี้เหมือนเดิม หาขี้อีกหนึ่งค่ะ
หาเงิน หาเงินซื้อหมากซื้อพลู
ก็หมู่กับทาง บุญกับสิมาล่ะ
นี่พี่น้อง แซ่บอยู่ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแฮง
ใส่ฮ้อนแต่เช้าพี่น้อง
สิตำยั่วๆ แต่เช้าอีกอย่าง
เฮ็ดอยากตั้งแต่เมื่อวาน หากบ่ได้ตำ มันก็สิตำพี่น้อง อยาก กินสองคน เด็กๆ ก็ไปโรงเรียนหมดแหละ พ่อมี่กับแม่มี่อยู่เตา เขาพ่อเขาจะไปวัด เพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อบุญนะ จ้ะ แซ่บเนาะ นึ่งผักกะหล่ำ ซื้อตลาดมื้อเช้านี่ ถุงละ 20 บาท กินสองคน
น้ำมัน
เสียงท้อง เสียงท้องฮ้อง เสียงท้องฮ้องจอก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  กินข้าวท้องฮ้อง มาจ่อย
งานอะไร โอ้ย สิซื้ออันยา
อยากซื้อยา
หืม ซื้อยาปัตตานี กินลงมาดูสิ
ซื้อกินเนาะ
กินอะไร
กินยาวิตามินรวม
มันก็มันจะคืนมันคือ
แซ่บพี่น้อง อันนี้น้ำแม่เพิ่นไปจังหัน ไปไหว้เพิ่น เพิ่นเลยเอามากับหมกหน่อไม้ หมกปลาซิวคือแซ่บจัง หมกปลาซิวแม่ตา แบบ
หน่อไม้ไปแบบ
นักมาก หิวข้าว เขาชวนมา แซ่บพี่น้องเอ้ย เขาบอกเป็นหนัง เขาบอกเป็นหนังของหนัง ถ้าบ่ไล่ก็รอมื้อรอวัน มื้ออื่นนี่หมอก็นัด
เอามาวันไปแต่
เอาลูก
บอกเรื่องโครงการเดินทาง
ประจำเดินทางนะ เอาลูกประจำเดินทาง เขาไปรู้ไหมใส่
ได้โครงการเดินทางต่างประเทศ
ใช่เลยพี่น้อง ใช่จีออกเลย จักมือใด
10 มือบ่ เกิน 10
จักมือนี่มืออื่นมือฮื้อกับบ่จัก แล้วก็แย่งอ่อนเขาเจ้าคือภาษา
เขาเจ้าบ่ฮู้เขาไปยังไง
เขาเจ้าบ่ฮู้
ก็เลยประจำตอนนี้ ว่าหน้าเขาเจ้ายังบ่เกิด
เขาเจ้าบ่ฮู้เขาก็แย่งอ่อน คิดอยากกินตำบักหุ่ง แต่เช้าแท้ๆ มื้อนี้บ่มีแดด แต่อ้าว อ้าวขนาดพี่น้อง อ้าวจนสิบ่มีหม่องอยู่ ฮ้อน ซื้อข้าวปุ้นอยู่ตลาดน้อย มาขาย ขายถุงละ 20 บาท ปิดกล้อง ขอบคุณ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาวบัวไลเนาะ มาเบิ่งมาชมคลิปสาวบัวไลก็ขอบคุณ ขอบคุณ และมาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลแน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี